ไม่ทรงค่ายพี่น้องเขาก็ค่ะ มามาเมื่อในเงี้ยครับข้าวทางกำหนึ่งค่ะเนาะ เมื่อในดีป้ากะเอวกะไวสาพาราลงตีใหญ่ที่สุดในกำพาลงค่ะว่านะ เมื่อเร็วข้าวทำอยู่ที่สะพานสองถนนสะพานสองค่ะเนาะอันตั้งนาเพิ่นตีเป็นสะพานสองเพิ่นเอาโคเอาของกัดตั้งตะขี้เล็กนั่นค่ะนะในอันนี้เป็นเอาไว้ปาดอันบนม้วนนะค่ะเนาะเขาก็ม้วนออกตั้งขวามือค่ะเนาะ ตีกาตั้งคนตั้งตี สันทรายพักฮี่ค่ะเนาะพอลาในมันตี อยู่ไว้ตีตำบลก่อจ้างอำเภอเมสายจังหวัดเชียงรายค่ะ ในสองภาคตั้งก็ติมีหมู่วานที่ไหนค่ะเนาะขายโคขายของสุดพอตั้งค่ะแล้วก็มันติมีบางตี พอออกหมู่บ้านกะยาวเนี่ยมันก็ติมีไฮ่มีนามีวัดมีวาขนาดเนาะมีจ้องมีสังที่ไหนเหมือนตั้งนานนี่กันเนาะจ้องสิบสองราศีค่ะวันตั้งนานนี่ค่ะ เปิ้นมาไต่เต้นไต่อ้างในขนาดเนาะมาเฮาก็มาก็มาถึงตีโขแน่เนี่ย ป่นโขกับอีกนึงเนี่ยก็เฮาก็ตีเลี้ยวขวากันทั้งในค่ะนะตีป้ายสีสอมๆนี่ค่ะเข้ากับตั้งในนี่ค่ะ ลูกตีในกว่าใส่ในปอกไก่ก็เยอะค่ะทั้งอินทั้งนี้ค่ะเพราะลูกตีในกว่าเนี่ยค่ะเนาะทั้งสองผักตั้งก็ตีมีเปิ้นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเฮ็ดสังที่ไหนค่ะนะคนตั้งก็หลีเต้ๆค่ะข้าวกาซ้ำ กับป้ายลาค่ะเนาะแดนป้อฮ้อนอากาศสภาวะก็เย็นดีเต้ค่ะเพราะกะกลางวันในแดดที่ฮ้อนอีกนึงค่ะนะมาเฮาก็ติดถึงแล้วค่ะเนาะอันนั้นฮ้อนป้ายสอมๆอีกนึงตั้งนานในค่ะนะในทั้งขวามือเขาในไปเป็นจ้องลงค่ะเนาะพระลงที่อยู่ในจ้องหลงในคณะวิหารหลงในคณะเนาะ กำเฮาไปกับด้วยจำกันค่ะว่าที่เป็นซื่อหือในคณะเนาะ ในเฮาก็ตีเลี้ยวขัดทั้งขวาค่ะนะเลี้ยวทั้งขวาตีกาซ้อหาตี ขึ้นรถจอดรถนั่นกันนะเนาะ กำก็ตีป้าพี่น้องเขาก็กับด้วยว่าตีเป็นซื่อหือในคณะเนาะเฮาก็สวัสดีจอดรถกำนึงค่ะพี่น้องเขากูก็ค่ะมาพี่น้องเขาค่ะมาถึงค่ะอันนี้เป็นตั้งนาวัดตีวัดจีวัดเป็นคณะเนาะวัดฮีรัญญาวาสค่ะนะ อยู่ไว้ที่ตำบลก่อจ้างอำเภอเมสายจังหวัดเชียงรายนะครับว่านะอันนี้เป็นพระลาลองค่ะพระลาลองเป็นต้องค่ะนะเพิ่นคือตื้อตาสีใหม่ ใส่สีใหม่ค่ะเนาะตามันเจ้าเขาเพิ่นจะปล่อยเปิดเด้อค่ะเนาะเพิ่นติดทำบุญทางกำนึงค่ะว่านะเต็มมือไหลเต็มไปพูดเด้อค่ะ มาเฮามาถึงตั้งนายแล้วติมีจ้างลงจ้างเอราวัณใหญ่ๆที่ไหนค่ะตั้งเหนือก็ติมีพญาอินทร์ขี่ไว้กำหอกกำลาไว้ที่ไหนค่ะนะเนาะ มาแง่ข้าวค่ะนังกำนึงค่ะนะใจหล่อใจเล่าค่ะนะหลอมหล่อล่อมล่องอะไรต้วยค่ะเนาะที่เป็นซี่ค่ะ ยินดีเป็นพี่น้อง เอฟ ซี กูก็ค่ะติดติดตามกันเนาะมาเฮาเข้ากับตั้งในค่ะเนี่ยเฮาเข้ากับตั้งใน หลอดตั้งใจต้องจ้างค่ะว่าที่มีโชคมีลาภที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับว่านะพี่น้องเขากูก็ค่ะ ในเข้ามาตั้งในเย้าในที่มียามีจ้างน้อยจ้างใหญ่สีลำสีขาวขนาดเนาะอากาศก็เย็นดีครับไปลาที่ไหนกันนะครับเพราะขังวันที่ฮอตนิดนึงครับพี่น้องเขากูก็ค่ะอันนั้นจำเป็นพระอาลองค่ะว่ามือพระลาเกิดเลยเกิดมาเลยอยู่ในหลอกบัวอะไรจี้มือนั่นขนาดเนาะนั่นก็ที่เฮ็ดไว้ตั้งในก็จะมีนำกัน ในอันนั้นที่เป็นตั้งเขากาไว้พระลาลงค่ะนะ ก้นขามปอลีในก็ตีเข้ากันเลยครับเพราะว่ามันโทรเราเขียนเข้ากันง่ายนึงค่ะเนาะมันแง่ข้าวถึงกำนึงค่ะอันนี้ที่ถ่ายปันด้วยว่าตีป้าเขาตั้งในค่ะนะพี่น้องเขากูก็ค่ะ เขาเข้ากับตั้งในเนี่ยเขาที่หันพระลาลงใหญ่ๆนั่งอยู่ในกลางวิหารในค่ะนะพระลาลงในพื้นเทศพื้นสร้างในใจไม่ตอกในอยู่ สามหมื่นเก้าเหง ไม่เก้าเหงตอกค่ะว่าเนาะเก้าเหงอันนึงค่ะนะนะไม้ในเอามาจากทั้งเมืองมานทั้งเมืองพงในคณะเพิ่นเอามาในหลายตีหลายตั้งใจข้าวยามเฮ็ดในเก้าสิบเก้าวันครับพี่น้องเขาก็ค่ะ อันนี้จะเป็นกองมูลงเนาะเพิ่นก็เอาไม้เอาตอกสานตั้งล็อกมันเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ใหญ่สูงเต้ๆค่ะสูงมือพระลาก็อีกหนึ่งขนาดนี้เนาะเป็นกองมูลงนี่ค่ะเนาะอันนี้เป็นตั้งในมันค่ะที่มีตอกมีสังเป็นตอกซึ่งหมดค่ะเนาะเป็นไม้ไผ่อย่างเพิ่นเฮ็ดจังได๋ซึ่งๆค่ะมีปุ่นค่ะเนาะถึงมีก็มีตั้งในเพิ่นเพิ่นเอาตอกเอาสังใส่ทั้งนอกจังได๋ขนาดเนาะอันนี้เป็นประตูที่ลอดกัดตั้งแต่พระลาลงครับเนาะปลอดตั้งแต่ในนี่ ตีลอดเพลอดหลามที่มีโจกมีใจที่ถูกโหยมีโจกมีลาภครับว่าเนาะอันนี้เป็นทางออกมันค่ะพี่น้องขอบคุณก็ค่ะยินดีขอบใจพี่น้องขอบคุณก็ที่กดปันแท่งและกดติดตามใหม่สูงค่ะ